สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับครูอีทอดีตผู้อำนวยการหลายโรงเรียนในวัย
ครับ
หกสิบห้า ปี ถึงประสบการณ์พระหลวงปู่แผ้ว
ครับ
หลังเกษียณราชการแล้ว ถ้าใครมาที่วัดรางหมัน จะเจอแก่ๆคนลุงแก่ๆคนหนึ่ง เปิดแผงขายพระอยู่
หน้ากุฏิหลวงปู่แผ้ว
หน้ากุฏิหลวงปู่แผ้วเลยนะครับ อันนั้นผู้อันนี้นะผู้หน้าตาเงี้ยผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ครูอีททำทำทำไมถึงมามามาสนใจพระหลวงปู่แผ้วยังไงครับ
อ๋อ ความเดิมก็คือเป็นญาติกัน
ครับ
แล้วก็เมื่อปีสองหกก็ได้ธรรมะข้อแรก
จากหลวงปู่แผ้ว
ใช่
ว่า
ว่าคนที่เป็นใหญ่เนี่ย มันเข้ากับใครไม่ได้
คนที่เป็นใหญ่มันเข้ากับใครไม่ได้คืออะไรครับ
เข้าประตูไปมันเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันใหญ่เกิน
อ่าเดี๋ยวนะนั่นครูอีทเหยียบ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 อ่ายังไงครับ มันใหญ่เกินไปเข้ากับใครไม่ได้ยังไงครับ
มันเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันใหญ่
อ่า
บางทีเข้าไปแล้วก็ออกไม่ได้ ระเบิดตัวเองตายก็มี
ระเบิดตัวเองตายก็มี
อ่า
อ่า อ่าครูอีทมาคลุกคลีกับหลวงปู่แผ้วยังไงครับ
แล้ว
ในฐานะเป็นญาติ
ก็ก่อนที่จะมีเหรียญสามแปดออกเนี่ย
ครับ
ก็นิมนต์ไปฉันเพลที่หมู่บ้าน
อ่า หมู่บ้าน
อ่า แต่พอหลังจากนั้น เรามีความทุกข์ จากนั้นเรามีความทุกข์ เราก็มาหา
ครับ
มาหาจนได้หลักธรรม
ครับ
แล้วก็ได้เหรียญสามแปดเป็นองค์ประกอบ เมื่อก่อนผมเอาทีนึงเป็นกำมือ
เหรียญปีสามแปด
ครับ เอาทีละกำมือ
หน้าตาอย่างนี้เช่ามาเหรียญเท่าไหร่ครับ ปีสามแปด
ไม่ได้เช่าเอาฟรี
อ้าว บอกตรงๆเลย
ครับ แต่ปัจจุบันนี้เช่าก็สามหมื่น
ทำไมแต่ไอ้ไอ้ที่ได้ไปไปเนี่ยไปแจกหรือ
ทั้งแจกทั้งขาย
ขายเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นขายผมอีทพระแพงขายแพงแล้วขายเป็นพันนะ
เป็นพันแพงอยู่แล้ว
แต่คนอื่นเขาขายกันสามสี่ร้อยผมขายพันกว่าแล้วนะ
อ่า
ครูป๊อปรู้จักดีครูอีทพระแพง
อ่ะฉายานี้เลยเหรอ
ครับ
ครูอีทพระแพงทำไมครูอีทถึงขายพระแพง
หลวงปู่แผ้วพระดี
อ่า
ศักดิ์สิทธิ์จริง
อ่า
ถ้าถูกมันไม่สมศักดิ์ศรีมันต้องแพง
ถ้าถูกไม่สมศักดิ์ศรีต้องแพง
ครับ
เปิดราคาพันหนึ่งเมื่อปีเท่าไหร่ครับเหรียญหลวงปู่แผ้ว
พันหนึ่งน่าจะปีสี่ประมาณสี่เก้า
ประมาณสี่เก้าพันหนึ่ง
เขาขายกันไม่ถึง
เขาขายไม่ถึงห้าร้อย
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยหลวงปู่แผ้วขึ้นไปสามหมื่นสี่หมื่นนี่เสียดายไหมครับ
ผมไม่เสียดายเพราะว่า
ขายแพงไปแล้ว
ใช่แล้วหลวงปู่บอกว่า ธรรมะมาก่อนเหรียญ
อ่าธรรมะมาก่อนเหรียญ
แล้วก็หลวงปู่สั่งไว้ว่า พระที่มีอยู่เนี่ยให้ขายให้หมด
อ่า
สั่งผมโดยตรงเลย
อ่า
ผมจึงมาขายจนทุกวันเนี่ย พระหลักขายไปหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่พระย่อย
อ่ะครูอีทที่ซื้อมากที่สุดนี่แพงที่สุดคืออะไรครับ ที่ครูอีทเข้ามาอยู่
ที่เช่าสำหรับตัวเอง แพงที่ออกจากวัดน่ะเหรอ
ครับ
ไม่เคยซื้อแพงนะซื้อแต่ถูก
เอ้าทำไมขายแพงเวลาซื้อถูกแล้วครูอีททำไมขายแพงต้อง
มันพระดีต้องพระดีต้องขายแพง
ฮะดีต้องขายแพง
ครับ ผมไม่เคยก็ซื้อราคาวัดอะ
ซื้อราคาวัด
ซื้อที่วัด
ครับผม เหรียญรุ่นไหนที่ที่จากประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่ครูอีทอยู่วัดกำแพงอ่าวัดรางหมันมาเนี่ย
โอ้ที่ใช้อยู่มันได้ตลอด
อ่าที่แขวนอยู่มีอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ สามแปด
สามแปด
ครับสามแปดเนี่ยสมมติว่า ผมไปกับสารวัตรโรจน์ ที่จังหวัดน่าน
ครับ
ประตูเหล็กสำนักงานขนส่งเนี่ยมันล้มทับผม
ครับ
ปกติมันต้องตายอ่ะเพราะว่าประตูเหล็กเนี่ยมันทำจาก ซี่แป๊บนิ้วครึ่งอ่ะ
หนัก
ครับ ผมก็เด้งออกมายังไงไม่รู้
อ่า
ไปเล่าสารวัตรโรจน์ฟังสารวัตรโรจน์บอกว่า โม้ผมบอกว่า
สารวัตรโลกเพื่อนกัน
ใช่
เกษียณแล้วเหมือนกัน
เกษียณแล้วยังมั้งยังไม่เห็น
อ่า
ผมก็เลยบอกว่ามึงเป็นร้อยเวรมึงไปดูที่เกิดเหตุดิ
อ่า
ปรากฏว่าสารวัตรโรจน์ยกเหล็กหล่นใส่แต่ใส่ตีนก็ เดินไม่ได้ไปหกเดือนกระดูกแตกหกเดือน ผมไม่เป็นไร
ครูอีทพระแพงครับ ประสบการณ์โดยตรงมีอย่างอื่นไหม
อย่างอื่นอย่างอื่น ผมเช่าไว้องค์เดียวก็ใส่คอทุกวันเนี้ยไอเดย์ให้แสนหนึ่ง
อ่า
คือรุ่นที่เขาออกแอคคอร์ดมาเนี่ยยานสวนรุ่นแรก
อ่า ยันสวนรุ่นแรก
ไปไหนคาดแคล้วปลอดภัยโล่งถนนโล่งที่
ยันสวนนะนะ
ที่จอดรถมีตลอด
เฮ้ยแค่นึกแค่นึกถึงที่จะรถไปถึงได้เสียบเลย
แค่นั้นแล้วเวลาผมผ่านด่านนะไม่ใช่มันไม่ใช่เฉพาะ ไอ้นี่นะผมใส่สามแปดไปเนี่ยผมผ่านด่านตรงไหนผมพูดเลยดังๆหลวงปู่ ผมไม่ทำอะไรผิดตำรวจไม่ต้องมาจับผมไม่ต้องตรวจ
อ่า
ด่านตำรวจทำเงี้ย
อ่า หกสามแปดไป
ใช่ไอ้ผอ.โรงเรียนอนุบาลปัจจุบันเนี่ยมันบอกว่าไงวะ
ครับ
มันบอกว่า พี่ รถพี่ไม่ใช่เป้าหมาย
<laughs>
แต่มีวันนั้นแหละผมขับรถลงข้างทาง
ครับ
เพราะว่า มันมีคนเบียดบังหน่อยหนึ่งรถเบียดบัง
อ่า
ผมขับเป็นร้อยอะลงข้างทางก็เป็นร้อยมันบอกขึ้นมาได้ไงไม่คว่ำ
อ่า
มันบอกว่าไงเปล่า
ครับ
ขึ้นมาได้ไงไม่รู้มันให้ผมเลี้ยวเข้าวัดแพงแสนอะตอนนั้นวัดแพงแสนจำหน่ายรุ่นหนึ่งองค์ละแค่หนึ่งพันบาท มันซื้อสององค์เลย
อ้าว
ตอนนี้มันเป็นผอ.โรงเรียนอนุบาลกำแพงแสน ตอนนี้
<laughs> ใช้ใช้รุ่นนี้อยู่
เจอสามแปดเข้าไปหงายท้องหมดอะ
ครับผม อ่าอ่าอาจารย์อ่าอีทพระแพงครับครูอีทพระแพงครับวัดกับวัดรางหมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับหลังจากหลวงปู่ทั้งทั้งกลับมาเนี่ยต้องสัมผัสมาตั้งแต่ต้น
โอ้ ใช่ผมมากับหลวงพี่โกนมาตลอดเลยมาตั้งแต่ยังไม่มีวัดยังไม่มีโบสถ์ บารมีนี้ บารมีนี้หลวงปู่แผ้ว ศักดิ์สิทธิ์จริง
ครับ
ถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่เปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้และโดยเฉพาะทุกวันเนี่ยเฮียตีพี่ตูน ดูแลวัดอย่างดี
ครับผม ผมจะถามนิดหนึ่งว่า อันนี้ผู้อำนวยการนะครับครูอีทพระแพงนะครับผู้อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน วันนี้บำนาญตรงๆเลยบำนาญก็มี
ครับ
มาขายพระเนี่ยมัน มันมันมันลดชั้นไหมหรือลดขั้นไหมหรือยังไงไหมถามตรงๆอ่า
ไม่ ไม่เกี่ยวครับ อาชีพสุจริต
ครับ
อาชีพเสริมที่ดี
ครับ
เรามีของเก็บไว้ทำไม
ครับ
ของดีแบ่งให้คนอื่นไป
ครับ
เซียนพระหลายคนมักพูดว่าของคนเดียวก็ไม่หมด นี่ผมขายจะหมดอยู่แล้ว ปีที่แล้วอ่ะ คุณจรูน คุณจรูนมาซื้อผมอาทิตย์ละหมื่นอ่ะ
ครับผม
ไอ้แม็กถามผมว่าทั้งหมดเท่าไหร่ห้าแสนกว่า
ครับ
ไอ้แม็กถามว่าตังค์ยังอยู่ไหมยังอยู่
อ่า
เมียสั่งไว้ให้ยังอยู่
อ่า อ่า ในฐานะเป็นครูนะครับ อยากจะให้ข้อคิดกับลูกศิษย์ที่จะมาเปิดแผงขายพระ
ครับ
สอนหน่อยนะครับ ว่าต้องทำไงบ้าง
ซื่อสัตย์จริงใจพอ
ครับ
ซื่อสัตย์จริงใจ
อ่า
เขานั้นใช้ได้
ครับ
คืออย่าเอาพระเก๊มาขายกันแล้วกัน
อย่าเอาพระเก๊มาขายก็แล้วกัน
เออ
พระหลวงปู่แผ้วเก๊รุ่นไหนมากที่สุดครับครูครูอีทพระแพง
มันหลายรุ่นนะมันถ้าถามว่ามากสุดเราไม่รู้
ครับ
ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยระวังให้ดีสามแปดยังเก๊ถ้าดูไม่ละเอียด
สามแปดยังเก๊ถ้าดูไม่ละเอียด
ใช่
ครูครูอีทพระแพงเคยโดนของเก๊ไหมครับ
ผมไม่ซื้อเข้า
ถามตรงๆทำไมอ่ะ
ผมไม่ซื้อเข้า
ครูอีทถือคติว่าจองแต่พระใหม่เท่านั้น
ครับผมไม่ซื้อเข้าจากเซียนพระผมก็ไม่ซื้อ
จะไม่ซื้อเข้าเลย
ครับ
เอาแล้วถ้าถ้ามีคนถามจะทำไง
แต่ฮะ
ถ้ามีคนถามถึงจะหายังไง
ผมก็บอกไปตรงๆว่าไม่มีถ้าอยากได้เดี๋ยวหาให้
ไม่มีถ้าอยากได้หาให้
หาให้
หาได้ไหมครับครูอีท
ก็บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ ผมเอาไอเดมาพันห้าเลยผมขายสี่พันห้า
อ่า
ผมกำไรมากกว่าไอเด แต่ผมขายส่วนน้อย
อ่า
ไอเดมันขายทีนึงเป็นร้อยเป็นพันเหรียญ
อ่า
ผมขายแค่เหรียญสองเหรียญผมอยู่ได้แล้ว
พออยู่ได้ แต่ของขายแพง
ครับเฮียตีบอกเอาไว้ว่าขายลูกศิษย์หลวงปู่แพ้วเอาตัวรอดได้ทั้งหมด
อ่า
ต้องเชื่อเฮียตี
ครับ ในวัยหกสิบห้า
ครับผม
การขายพระทำให้เกิดสังคมยังไงครับอาครูอีทพระแพง
ก็ได้มิตรเพิ่ม
ครับ
ที่แน่ๆก็ได้ตังค์เพิ่ม ถึงอดเพื่อนก็เลี้ยง
นี่เงินเงินบำนาญไม่ได้ใช้เห็นใช้แต่เงิน
เงินบำนาญต้องใช้ดิเพราะมีเมียเมียหลวงปู่สอนไว้ว่า ต้องเอาตังค์ให้มันกิน
อ่า
มันเหมือนงูพิษไม่ให้มันเดี๋ยวมันกัดเอา
ครับผม คำสอนของหลวงปู่แผ้วที่ครูอีทจำขึ้นใจมีอะไรบ้างครับ
โลกนี้ไม่มีอะไร
โลกนี้ไม่มีอะไรครูอีทอธิบายให้เข้าใจนิดนึงครับ
มันไม่มีอะไรทั้งนั้น
ครับ
เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง
ครับ
เดี๋ยวก็ตาย
โลกนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
นี่นะครับครูอีทมาวัดนี้กี่วัน
ถ้าสมัยโบราณก็เดือนหนึ่ง หยุดวันสองวัน
ครับ
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมา จนโควิดเนี่ยจึงไม่ได้อาบน้ำหลวงปู่ นอกนั้นอาบน้ำหลวงปู่ทุกวัน
อาบน้ำเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวัน
ครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งตั้งแต่หลวงปู่มา
ไปอยู่นี่เลยตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
ครับเพราะว่าเราไปมาหาสู่กับหลวงปู่ตั้งแต่
วัด
วัดแพงแสนแล้ว
วัดแพงแสนแล้ว
มาเล่นหมากรุกตะโกนตอนคืนสี่ทุ่มยังกลับไปหาหลวงปู่เลย
อ่า
หลวงปู่ถามว่า ไปไหนมาบอก หลวงปู่รู้อะมองตาเอาว่า เราไปไหนมาเราบอกไปรังหมันมา ไปทำอะไร มองหน้าอีกแล้วก็บอกเล่นหมากรุกหลวงตะโกน
ครับผม อ่าตอนนี้คุยครับ
ครับ
ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับให้ข้อคิดกับดีๆกับการประกอบอาชีพพระอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดแผงขายพระ
ซื้อได้ขายได้มันเป็นของดีแต่ว่าเราต้องซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
และจริงใจกับพวกพ้อง
นะครับครูอีทจะเปิดแผงขายพระอยู่ที่
หน้ากุฏิหลวงปู่
หน้ากุฏิหลวงปู่เลย
แผงเดียวเท่านั้นที่เปิดได้
แล้วที่สำคัญคือถ้าซื้อแผงครูอีทโดนแพง
แพง
ทำไมยอมรับคนอื่นเขาขายเนี่ยคนอื่นก็ขายแผงเขารู้ราคา
ครับ
ทำไมครูอีทขายได้ราคาแพงกว่าคนอื่น
ก็ มันอาจจะเป็นบุญที่ว่าเราทำบุญไว้เยอะหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าทำบุญกับหลวงปู่แผ้วนะ
เออ
เช่นถวายอาหารเนี่ย หลวงปู่บอกว่าหว่านพืชเช่นใดได้ผลเช่นนั้น ผมบอกหลวงปู่ว่า ข้าวเนี่ยนะหมากินยังเหลือ
อ่า
เฮียตีเนี่ยยังซื้อ มันคงจะมีหลายอย่างเขาเมตตาเราด้วย
อ่า
เขาเมตตาเราด้วย
นี่นะครับ ครูอีทจะอยู่ที่วัดกะวัดลางหมันทุกวันทุกวันไหม
ก็ถ้าโควิดนี่มาเสาร์อาทิตย์
อ่าถ้าโควิดมาเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่โควิดมาไหน
เมื่อก่อนนี่มาทุกวัน
มาเฉพาะเมื่อก่อนนี้มาทุกวัน
ครับผม
คนมาตลอด
ไม่ไม่เกี่ยวขายพระเพราะเรามาอาบน้ำหลวงปู่ไง แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เราก็เช้าเราก็เปิดแผงครึ่งวัน
อ่า
เที่ยงเลิกแล้ว
อ๋อได้ไม่ได้เลิก
เลิก
อ้าวเศรษฐกิจอย่างนี้พอขายได้
เศรษฐกิจนี้ก็ก็มีผู้ใหญ่เมตตานานๆก็มาหยอดไว้สักหมื่นหนึ่ง
นี่นะครับที่อาบน้ำหลวงปู่แพ้วก็มีเกศาหลวงปู่เด็ก
โอ้โหหลวงปู่บอกว่าให้นับเส้นขายเลยไอ้หนู
อ่า
ผมเนี่ยยอดเกษา
อ่า
ซึ่งพระมหานิตบอกว่า เกษาแท้ไปเอาที่ครูอีท
อ้าวทุกวันนี้ยังมีไหม
นะฮะ
ตัวเกศาหลวงปู่เนี่ย
มีแต่ไม่ได้เอามา
เนี่ยนับเส้นขาย
นะหลวงปู่บอกให้นับเส้นขาย
แล้วครูอีขายเส้นเท่าไหร่
ผมขายประกอบกับผมใส่ไปหลังพระนะ
อ่า
ใส่ไปหลังพระแถมไปเลย
ในนี้มีไหม
ที่ตัวเหรอ
ในพระเนี่ยในพระเนี่ย ในพระที่โชว์บนโต๊ะเนี่ย
มีครับ
นายโชว์หน่อยดิ เอานะครับถ้าซื้อพระจากครูอีทจุดขายอยู่ตรงนี้นะครับ ในฐานะติดผู้ต้องใช้ใช้ชีวิตอาบน้ำพอนี่ใส่เส้นพระใส่เส้นเกศาหลวงปู่เลย นี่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 ใส่ให้ทุกอันเลยเพิ่มเติมให้ต่างหาก
ใช่
นี่นะครับ
ถ้าไม่ทำงี้สู้เขาไม่ได้
<laughs>
แต่ยังไงยังไงก็เฮียตีไม่ตายอยู่แล้ว
นี่นะครับเจอครูอีทได้นะครับพระของครูอีทเนี่ย
แพงมาก
แพงมากนะครับเพราะติดเส้นเกเส้นเกศาหลวงปู่หนึ่งเส้น
หลายเส้นหลายเส้น
เจอลูกศิษย์มาซื้อมั้งไหมครับครูอีท
ลูกศิษย์ผมเองนะส่วนใหญ่มาขอ
มันได้ไหม
ที่ขอเหรอ
อ่า
ก็ให้มั่งขายมั่ง
อ่าครูอีทเป็นคนย่านนี้
ผมเกิดกำแพงแสนครับ
เป็นคนกำแพงแสนเลย
ครับผม
ครับครูอีทครับขอถามชื่อจริงนิดนึงครับก่อนจบคลิปนี้นะครับแล้วก็เปิดเป็นอดีตผอ.โรงเรียนไหนบ้างครับเผื่อลูกศิษย์ได้คิดถึง
เป็นครูใหญ่หนองปรง
หนองโพงกาญจนา
บางปลา บางปลาลางอีเมย
นางอีเมย
โพงาม
ครับ
นิยมธรรมราชไสย แล้วก็เป็นครูน้อยโรงเรียนแรกที่หนองไม้งามและห้วยด้วนเป็นครูน้อยแค่แปดปีสอบครูใหญ่ได้ที่หนึ่งอะโม้เรื่องเดียวสารวัตรโรจน์ชอบใจเรื่องนี้แหละ
อ่าโมเรื่อง
แม่งสอบได้ที่หนึ่ง
โมเรื่องอ่านเรื่องอ๋อ อ๋อชีวิตนี้ได้ตอนเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
<laughs> สอบได้หนึ่งของนครปฐม
<laughs>
<laughs>
นี่สอบได้ที่หนึ่งนักเรียนกี่คนสอบกี่คน
ร้อยกว่าคนครับ
นี่นะครับอดีตครูใหญ่ที่สอบได้ที่หนึ่ง เด็ก
คุย
ศิษย์เก่าศิษย์เก่าวิไลครูธนบุรี
อาจารย์ใหญ่ก็ได้ที่หนึ่งเหมือนกันนะสารวัตรโรจน์ชอบใจทุกวันในเรื่องเดียว
ครับผมก็เจอครูครูอีทพระแพงนะครับ
ครับ
บอกไว้เลยนะครับมาเจอครูอีทแพงแน่นอน
แพงแน่นอน
กล้าบอกงี้แล้วคนจะมากล้าซื้อ
ไม่ซื้อก็ไม่ว่า
มีเงินบำนาญ
เพราะหลวงปู่บอกว่า ซื้อมั่งแจกมั่งก็อยู่ได้
ครับผมแค่นี้ครับสวัสดีครับ
โชคดีครับสวัสดีครับ